สวัสดีท่านสมาชิกพิราบแข่งแห่งรัก วันนี้น้องคุณเสียไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาก็เลยผ่านร้านเสี่ยโอพวกกัน ก็เลย อ่ามานั่งคุย อากาศดีครับ ข้างหลังนี่ประกอบเป็นกรงนกรื้อออกหมดเลย ไม่มีเวลาไม่มีคนเลี้ยง เลยต้องหยุด เสี่ยโอนี่ไม่ธรรมดานะถ้วยกี่ใบแล้วเนี่ย พระราชทานกี่ใบ
เออพระราชทานไม่ได้พระราชทานคนอื่นเอาไป
แล้ว กี่ใบอยู่ที่ถ้วยกี่ใบ
สี่ใบ
ไกลๆทั้งเลยไหม
มีตั้งแต่พายุหะใบหนึ่ง
อืมอืม
อุตรดิตถ์ใบหนึ่ง
อ่าระยะกลาง
พะเยาใบหนึ่ง
ไกลแล้ว
พิษณุโลกใบหนึ่ง
โอ้โหบินทุกระยะเลย
สี่โมงอ่าสี่ใบฮะ
อืม
ปีแรกก็สามใบเลย
ปีแรกทีเดียวตรงเนี้ยนะ
อ่า รถเสียแข่งเลยสามใบ
เดี๋ยวเขาจะไม่ให้แข่งเลยอย่าช่วยมากปีแรก
เออ พอปีสองก็ ขยันหน่อย เห็นปีแรกดี เลี้ยงปีสองไปเพิ่มกลับไม่ดี
เลย
อ่า
พอลงทุนเยอะไหม
รอรอรอแป๊บ
ลง
รอแป๊บ
ลงทุนเยอะนี่กลับไม่ดีนะ
ไม่ใช่ลงทุนเราปีสอง ใครว่าอะไรดี ซื้อหมดใส่หมด
อืม
ยาเยอะ จากปีแรกเลี้ยงธรรมดาธรรมดา ก็ดีละ ปีที่สองอยากจะดีกว่า ก็ พอตั้งใจขึ้นอ่ะ
แต่ผลงานกลับแย่ลง
เออผลงานกับผลงานกับแย่
แย่ลงนะถ้าไม่ตั้งใจเลี้ยงนี่กลับดี
ก็ เสมอตัวปีที่สองก็เสมอตัว ไม่ไม่เด่นปีที่สองไม่เด่น
อืม
ก็มาเด่นปีสาม ปีเว้นปี
แล้วอนาคตจะจะเลี้ยงอีกไหมเนี่ยคิดว่า
คงเลี้ยง
คงเลี้ยงนะอ่าอย่างนี้ค่อยชื้นใจชื้นหน่อย คนมีฝีมือบอกว่ารับปากว่าจะมาเลี้ยงเลี้ยงที่ไหนตรงนี้อ่ะ
มันต้องมันต้องมีโอกาสให้เราได้เลี้ยง
ตรงนี้ป่ะคิดว่าเลี้ยงตรงนี้
ไม่แน่เราอยู่ตรงไหนก็ได้หาทำเลดี
อืม
แพ้
นี่ ถ้าใครจะมาซื้อจักรยานนำเข้าจากญี่ปุ่นนะมาที่นี่เลยนะ ราคาพวกเลี้ยงนกพิราบนี่ราคามิตรภาพเลย ใครต้องการซื้อจักรยานนอกอยู่ตรงไอ้ อ่า จากบางแคมาก่อนถึงแมคโครนิดหน่อย ร้านใหญ่มากเลยอยู่ริมถนนกาญจนาเลย ใครอยากได้จักรยาน ญี่ปุ่นแล้วจักรยานยุโรปมีไหม
มีฮะมันมีหมด
มีทุกประเทศเลย แต่แต่เน้นนำเข้าจากญี่ปุ่นเยอะหน่อย
ครับ แล้วมัน มันอยู่ในญี่ปุ่น มันเข้าไปในญี่ปุ่นแล้ว
เวลาไปไหนว่างๆไม่รู้จะคุยใครมาคุยเซโอสนุกดี มีแต่ของจริง เรื่องโม้ไม่มี
นะ
เชิญนะครับเชิญสมาสมาชิกหรือว่าท่านสมาชิกคนอื่นถ้าจะ ซื้อจักรยานนำเข้าดิ ไม่ผิดหวังที่นี่ถูกกว่าที่อื่นเยอะ สำหรับคนที่เลี้ยงนกพิราบนะ พวกกัน ราคาพิเศษ โอเคครับ